นอกจากรางวัลทั้ง สิบหก สาขานะครับ การประกวดภาพยนตร์รางวัลสุพรรณหงษ์ยังมีการตัดสินมอบรางวัลภาพยนตร์สำหรับนักศึกษานะครับ ประจำทุกๆปีเลยนะครับ และการประกวดก็มีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ คือ สาม สารคดี สาม ภาพยนตร์แอนิเมชัน และภาพยนตร์สั้นนะครับ ผลจากการ คณะกรรมการตัดสินนะครับ ปีนี้ไม่มีภาพยนตร์สารคดีและภาพยนตร์ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ได้รับรางวัลนะครับ ในส่วนของภาพยนตร์สั้นไปชมผลงานที่ได้รับรางวัลดีกว่าครับเรียนเชิญครับ
รางวัลภาพยนตร์ผลงานนักศึกษา ภาพยนตร์สั้นดีเด่น ได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง
นี่เขาหาอะไรกันเนี่ย
Love You If Me Dare
หาปากกา
ผลงานของยศกรสงวนทรัพยากร
แหม่นานจังวะ หรือว่าไม่มี
พิชยชัยดี
แล้วเขาจะอยากได้ปากกาจากเราหรือเปล่า
และกิตติวัฒน์แย้มใหญ่
ต้องสะสมให้มันต้องเริ่มยังไง
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ต้องปั้นหน้ายังไง
รอเธอจะหันมาก่อนแล้วใครล่ะ จะเข้ามาบอกรักก่อน
แค่ยิ้มเนี่ยนะ
อ่านี่คือ ภาพยนตร์สั้นนะครับที่รับรางวัลในปีนี้ของนักศึกษานะครับ ผู้ที่เชิญรางวัลวันนี้ครับสองท่านครับ คุณงามสิริอาศิระเลิศสิริครับ และคุณซาบีน่า คิกเคลนะครับ และก็ผู้ที่เชิญรางวัลและก็มอบรางวัลนะครับ คุณโชติอนันต์พลตื้อจากนิตยสารฟิล์มเมเกอร์และคุณสมศักดิ์ทรงธรรมคุณครับเรียนเชิญครับ ก็นักศึกษาก็ มีโอกาสได้รับรางวัลนะครับ ซึ่งก็วันข้างหน้า คงจะได้เป็นผู้กำกับ ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งสี่ท่านนี้เป็นนักศึกษานะครับ ก็คงจะดีใจนะครับ มอบแล้วครับผมทั้งสี่ท่านนะครับ ก็ ครับเป็น สุดจะมีรางวัล ปลอบใจด้วยนะครับ โอ้น่าปลื้มแทนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอเชิญนักศึกษาทั้งสี่ท่านนะครับ ทั้งสี่ท่านนักศึกษาครับ มามาเรียนเชิญมาคุยสักนิดนึงเออชื่อเรื่องอะไรครับเมื่อกี้เนี่ย
ชื่อ Love you if me dare ครับ
Love อะไรนะ
Love you if me dare ครับ
เลยครับ
แปลว่าถ้าผมกล้าจะรักคุณครับ
อืมถ้าผมกล้าจะรับคุณกำกับสี่คนเลยเหรอครับ
ผู้กำกับผู้กำกับคนนี้ครับ
คนเดียวเราเล่นด้วย
ผมเขียนบทกับแสดงเองครับ
เขียนบทอ่านะครับคุณศักดิ์นี่จะพูดไหมครับ เชิญครับ
เอ่อขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจทุกคนนะครับ วันนี้มากัน สามสิบหก คนครับ แต่อยู่นอกงานนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาถึงนี่ครับ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์เต้ยด้วยครับ
อ่าขอบคุณทุกสี่ท่านเลยครับอ่า ครับดีใจด้วยนะครับ